จบแล้วอันนี้ได้คอนเทนต์แล้ว
มาบ้านเพื่อนรินนะจ๊ะ แล้วก็เมื่อกี้แม่ก็โชว์ในการเล่นนี่แม่โชว์อยู่
ฟ้องแม่เลยอ่ะ
วันนี้เราจะไปสนามแล้วแม่ก็เลยซ้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพแม่ไปเรื่อยๆเนาะ
กูอายอะเมื่อกี้ ยืนให้ได้ก่อนอย่างแรก
อ่า ยืนให้ได้ก่อนอย่างแรก
มันต้องยืน
ยืนเสร็จแล้วไงต่อ
ถ้ายืนได้ก็สไลด์ไป
สไลด์ไป อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวคาโบนาโรจะลองเล่นดูบ้างเนาะ ไม่เคยเล่น อันนี้คือครั้งแรกนะจ๊ะ ยืนให้ได้ก่อนเนาะ
อ่ะยืนก่อนเอาเข้าไปอีกนิดนึงเอาโอเคแค่นั้นแหละ
แล้วก็ยืน
โอเคหมุนไปโยกไป โยกซ้ายโยกขวาไป โยกไป โยกไป <laughs> โยกไป อ่ะ
ก็ไม่ได้ยาก
อ่ะมาไปเริ่มใหม่ขึ้นสลับเอาขาขึ้นโยกโยกโยกสิโยกสิ โอเค
เหมือนจะเข้าใจหลักการเล็กน้อย มาเราจะมาลองกันนะจ๊ะว่าจะล้มเหมือนแม่ไหมมีขั้วหัวฟาดเหมือนกัน
มึงกลัวลูกตอนนี้มึงกำลังกลัวมึงไม่เต็มที่มึงกลัวมึงยังไม่เต็มที่มึงต้องเต็มที่แบบกูเมื่อกี้ <laughs> มึงไม่เต็มที่
เอาใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้
ชอบความต่อเนื่องว่ะ
ความต่อเนื่อง เฮ้ย วิแขนเราเรารู้สึกได้ถึงแบบว่า ถ้าเราลงไม่ดีอะแขนอาจจะหักได้นะ แม่หนูไม่เล่นแล้วได้ไหม
ได้ต้องเล่นเพราะว่าเดี๋ยวไปโชว์ผู้ชายคืนนี้ ใช่ไปค่ะไปเร็วๆแม่จะวิ่งตาม
ย้ำอีกทีนะจ๊ะ
ปกติ
ตอนนี้เราอยู่บ้านเพื่อนรินนะจ๊ะ โอเค กลับมาอยู่ที่คาโบนาโรนะจ๊ะ เป็นการฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เพื่อนรินแล้วก็เพื่อนทัวร์ทำงานไปก็ยังมีคาโบนาโรแล้วก็ <laughs> แม่ดวง เล่นอยู่ข้างนอกโดยที่ไม่สนใจช่วยงานเขาเลยจ้ะ
ควรเลิกไหมถามจริง
เลิกเถอะ เลิกเถอะมือแสบละ
ซ้อมเต้นง่ายกว่าไม่เจ็บตัวด้วย
จริงซ้อมเต้นง่ายกว่า ก็จะมาสำรวจบ้านเพื่อนลินเนาะไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้ามาเลย อันนี้ห้องอะไรแม่
เออนี่บ้านแม่เองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นห้องรับรองแขกนะคะว่าเผื่อมีแขกต่างชาติมาหรือว่าแขกอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้ก็ได้
อ่า
เพราะว่าลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะโอเคไปห้องต่อไปเนาะ
ช่วงนี้ ห้องนั้นก็คือเผื่อคนชอบแบบว่า outdoor อันนี้ก็คือ
ใช่
private มาหน่อยก็คือมีของแบรนด์เนมมากมาย ก็คือเผื่อใครอยากมามี
อืม
something กันตรงนี้ แต่ว่าอยากอยากแบบดูหรูดูแพงก็มาที่ห้องนี้ได้ค่ะเพราะก็คือมีห้องน้ำพร้อม
อ่า
ห้องน้ำพร้อมสำหรับล้างเนื้อล้างตัวเวลาทำอะไรอะไรอย่างนั้นแหละค่ะ
<laughs> อ่าโอเค
เอ่อต่อไปก็จะเป็นชั้นสามนะคะชั้นนี้ก็จะลึกลับหน่อยเผื่อใครที่แบบชอบอะไรที่ exclusive มากๆ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ basic หน่อยก็คือมีเตียงแหละเผื่อคนไม่ชอบอะไรแข็งๆไม่ชอบอะไรที่แบบรุนแรงก็
อืม
อ่ะมันก็จะเด้ง ห้องนี้ก็คล้ายๆห้องล่างแต่ว่าอันนี้จะมีประตูหน่อย อยากทำท่าไหนเอ่ยกระโดดแล้วก็ได้ก็ไม่ติด หรือใครแบบฉันเหนื่อยจังฉันเบื่ออะไรที่มันมืดมืดแออัด
อ่า
ริมระเบียงค่ะ
วิวสามร้อยล้าน
ใช่เราก็สามารถทำท่านี้ไปด้วยชมวิวไปด้วย อย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยมีใครมองข้างบนมาไปเรื่อย
เนาะวันนี้แม่สวยนะเนี่ย
แม่เป็นหัวแม่ก็ต้องโดดเด่นที่สุดในร้าน
ก็จริง
เพราะไม่งั้นก็คือลูกค้าก็จะหนีอ่ะลืมห้องน้ำห้องน้ำก็จะคล้ายข้างล่าง อันนี้ก็จะดีหน่อยตรงที่สามารถนอนได้เผื่อใครอยากนอนก็นอนนอนราบเลยเปลี่ยนที่ หรือว่าจะเอาขาพาด
เนาะ
พาดเข้าไปเลย ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
ราคาบ้านหลังนี้ของแม่ราคาเท่าไหร่ทั้งหมดอะ
ถ้าเกิดเช่ายกหลังไปเลยอ่ะแม่ก็เบาๆสักห้าหมื่นพอหนึ่งวัน มีเด็กคอยบริการด้วยแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์อะไรครบ
เฟอร์นิเจอร์ เออครบเนาะ
เราชมชาวบ้านเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพาไปดูเด็กๆที่เราเลี้ยงกันไว้ เด็กๆของเราว่าตอนนี้มันมีน้อยมีแค่สามคนเด็กที่แบบหลักๆเลยนะคะ
อืม จ้ะ
ถ้าเกิดเอาพวกที่แบบเป็นแบบเบอร์ตองเนี้ย
ซ่องปะเนี่ย ซ่องเลยอ่ะ
นู่นพูดไม่ได้ ตอนนี้มันห้ามคำหยาบเราจะต้องพูดคำว่าลูกค้าแล้วก็พนักงานเท่านั้นเอ่อขอโทษตัวท็อปเลยเพราะตัวท็อปจะแบบไม่ค่อยรู้งานเท่าไหร่
ห้ามพูดคำหยาบ อ่า จ้ะ
นี่ค่ะนี่คือตัวท็อป ใช่ว่าเราจะมีแต่ผู้หญิงนะผู้ชายเราก็มีจริงๆอะ
อ่า ชื่ออะไรแม่นะนะ
ชื่อทัวร์แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ชื่อในวงการก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งซึ่งชื่อในวงการเขาจะมีหลากหลายมากเพราะว่าแล้วแต่เด็กว่าเด็กอยากเรียกแบบไหนตอน
โอ้จานหน่อย
เอ๊ะทำไมขัดล่ะแม่ไม่เรียกลูกค้าให้แล้ว
โลไปทางเดียวกันไปทางเดียวกันให้หมดขวาซ้ายไปไปไปทีเอ้ยโทษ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 เอาหมุนไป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 หมุน ปุ๊บเรานั่งนู่นเรานั่ง เรานั่ง
อ๋อหนูไม่ต้องยืดขนาดนี้หว่าหนู
แล้วเอาใหม่แล้วเหรอใช่เราไม่ต้องอยู่กับที่
เออลืมไปว่ามันแค่อย่างเงี้ย
เออ เอาใหม่ ว่าเรามีสามคนไง อ่ะลองอ่ะขึ้นเราขึ้นแล้วเราก็กางแขน
ขึ้นรถจ้ะ แม่เหนื่อยไหม
เหนื่อยเราเป็นนักตอกเราต้องพยายาม
เนาะเราจะเป็นดาวติ๊กต๊อกกัน
เรากำลังจะไปห้วยขวางแล้วก็
เรากำลังห้วยขวาง
เราจะไป
สวนหลวง
ใช่
สวนหลวงเพื่อไป ลานสเก็ตบอร์ดไปดูอะไรแม่จริงๆ
เต้น ไปดูผู้ชายแล้วก็ไปเต้นติ๊กต๊อก
แม่ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ
ตอนนี้อยู่ที่ที่คุ้นเคยอีกแล้วอ่ะที่ที่เคยมายืนโบกอ่ะ
สนาม หรอสนามหลวง
พูดแล้วก็นึกถึงอดีตเก่าๆ
หรอมืดเลยนะตอนเนี้ย
เนี่ยตอนนี้กำลังทำมาหากินได้เลย
หรอ
ถ้าไม่ติดโควิดแล้วก็นะลูกแม่ได้เป็นแสน
คือจะเห็นภาพนะว่าในคนอื่นเขาก็เล่นสเก็ตบอร์ดกันอย่างจริงจังแต่เรากำลังวางแผนที่
เขาเรียกว่า สเต็ป
เต้นอยู่โอเคเรากำลังหามุมเดี๋ยวเราจะเก็บภาพให้ดูเนาะว่าคนเขาจริงจังกันขนาดไหน เรากำลังจะไปเก็บภาพ วังข้างหน้าซึ่งต้องเข้าไปใกล้กว่านี้อีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็จะกลับไปเต้นให้ดู
ดูข้างหลังกำลัง
โอเคเราจะเดินกลับไปหาเพื่อนรินกันเนาะแม่เนาะแล้วก็กินข้าวกันที่สนามหลวงเนี่ยจ้ะวันนี้มาดินเนอร์ที่สนามหลวงโอเคจ้ะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ผลงานการเต้นให้ดูจ้ะว่าพวกเราสามคนนั้นที่ซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้วจะเป็นอย่างไร นุ่นไปไหนมา
ให้นุ่นล้มไปกูไม่เอาหัวโนมเล่นกัน
เอาเลยแม่
กูเล่นเป็นแต่ว่า
อ๋อ
เก่งแล้วไงกลัว ไปค่ะ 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 ไปค่ะ
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너.
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나.
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게 굴지 마.
โอเคจ้ะ เราก็เต้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะที่สนามหลวงวันนี้เราเพื่อนรีน วันนี้เราก็พามาดูที่เขาเล่นสเก็ตบอร์ดกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคาโบนาโรด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย